YG ค่ะออกมายอมรับนะคะว่าโปรโมทให้ลิซ่าน้อยไปหน่อยค่ะ แถมยังเคลมผลงานนะคะว่าที่ลิซ่าปังค่ะขึ้นบิลบอร์ดนะคะเป็นเพราะว่าเพลงนั้นดีนะคะ เอาแล้วไงงานนี้นะคะ แม่แม่อินเตอร์กับแม่จีนค่ะ ก็เลยออกอาการเซ็งนะคะ แน่นอนค่ะว่าผลงานนะคะ Billboard Hot 100นะคะออกมาแล้วนะคะลิซ่านั้นปังจริงๆนะคะท่ามกลางหมู่มวลมหาเทพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจัสติน เดรก ลินนาดเอ็กซ์นะคะ หรือว่าเอ็ดชีรันค่ะ แน่นอนค่ะว่าช่วงนี้นะคะเขาก็มีการปล่อยผลงานเพลงออกมานะคะ แต่ว่าน้องลิซ่าค่ะก็ยังสามารถพาตัวเองนะคะเข้าชาร์ตนะคะใน Hot 100 Billboard ได้นะในอันดับที่ 84 สำเร็จด้วยนะคะ ซึ่ง YG ค่ะก็ออกมาขิงนะคะ ออกมาบอกว่าเนี่ยนะสามารถทำได้นะคะ แล้วก็เป็นรองนะแค่โรเซ่เท่านั้นนะคะ เพราะว่าตอนนั้นโรเซ่เนี่ยออกมาใช่ไหมก็อยู่ในอันดับที่ 70 ค่ะ และก็เนื่องจากนะคะสถานการณ์ต่างๆค่ะ เลยทำให้โปรโมทลิซ่านะน้อยไปหน่อยค่ะ โดยเขานะคะใช้คำว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะสิ่งที่ดึงดูดความสนใจนะคะจนประสบความสำเร็จนั้นนะมาจากพลังของดนตรีเท่านั้นนะคะ ในสถานการณ์ค่ะที่กิจกรรมในประเทศเนี่ยไม่สามารถดำเนินการได้อย่างเหมาะสมนะคะ ก็มี Blink Inter ค่ะเขาก็ปรี๊ดขึ้นทันทีนะคะหลังจากที่ YG ออกมาประกาศความสำเร็จแบบนี้ค่ะ ว่าที่ลิซ่านะคะประสบความสำเร็จนั้นนะเป็นเพราะผลงานเพลงอย่างเดียวอย่างนั้นเหรออ้าวไหนอวยตัวเองอย่างเดียวล่ะคะ ไม่อวยน้องลิซ่าของเราบ้างเหรอ แล้วก็ที่โปรโมทน้อยนั้นคืออะไรนะคะ จะโทษว่าโควิดอย่างนั้นเหรอคะ เอาจริงๆเนี่ยแม่จีนะคะเขาก็ไม่ค่อยพอใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่างานแฟนไซน์นั้นนะคะ ก็มีตารางแน่นเอียดค่ะ เขาก็เจ็บใจเจ็บจี๊ดเหมือนกันนะคะ มีแอบถามว่าเอ๊ะลิซ่าเนี่ยเปลี่ยนอาชีพไปเป็นนักเขียนแล้วหรือไง ถึงได้นะคะต้องออกงานนะแฟนไซน์เยอะขนาดนั้นนะคะก็ว่ากันไปค่ะหลังจากที่ YG นะคะออกมาขิงผลงานค่ะ ว่าตอนนี้นะก็ขายดิบขายดีค่ะ ไปกว่า 800,000 กว่าก๊อปปี้แล้วนะคะ และคาดว่านะคะจะอีกไม่นานค่ะ คงจะทะลุล้านอย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ชมนะคะคิดว่ายังไงนะคะหลังจากที่ YG ออกมาขิงผลงานอัลบั้มของน้องลิซ่าแบบนี้นะคะ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะคะกับ Blink Inter แล้วก็แม่แม่จีนค่ะ ก็ลงมาพูดคุยกันได้นะคะ แต่ยังไงก็โปรดใช้ถ้อยคำนะคะที่สุภาพด้วยแล้วกันค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า